เปิดเข้าไปใน YouTube คำโตโต ชาแนล
สวัสดีค่ะทุกๆท่านค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จะมีวิธีเก็บตะไคร้ไว้ทานได้นานๆข้ามปีมาฝากค่ะค่ะสำหรับตะไคร้วันนี้ซื้อมาจากตลาดหนึ่งกิโลกรัมค่ะช่วงนี้ก็ราคาไม่ค่อยแพงเท่าไหร่นะคะพอเราได้ตะไคร้ราคาถูกมาก็จะมาถนอมอาหารไว้ทานได้นานๆค่ะและช่วงนี้ก็ไม่ค่อยอยากไปตลาดเท่าไหร่นะคะสถานการณ์ก็ยังไว้วางใจไม่ได้ค่ะ ค่ะและก็สิ่งที่ต้องเตรียมก็จะเป็นกระดาษห่ออาหารแบบนี้ค่ะ ถ้าหากไม่มีก็ใช้ทิชชู่ทำครัวหรือว่ากระดาษอะไรก็ได้นะคะที่สะอาดสะอาดแล้วก็ถุงพลาสติกค่ะ ค่ะก่อนที่เราจะนำไปล้างก็จะมาตัดหัวท้ายของตะไคร้ก่อนค่ะ ก็ขนาดที่เราต้องการเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยเราก็จะได้ตะไคร้หัวสวยๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะมาแกะเปลือกนอกออกค่ะประมาณชั้นหรือว่าสองชั้นค่ะ เนี่ยค่ะส่วนตรงนี้นะคะตรงโคนตะไคร้แบบนี้ค่ะส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนที่หอมที่สุดของตะไคร้นะคะพยายามเหลือไว้ให้ยาวๆอย่าตัดออกให้หมดแบบนี้ค่ะเผื่อบางท่านอาจจะยังไม่รู้ค่ะ พอแกะเปลือกชั้นนอกออกแล้วก็จะนำไปล้างค่ะ ซาวน้ำให้น้ำผ่านแบบนี้นะคะก็ประมาณสัก หนึ่งถึงสอง ครั้งค่ะเพราะว่าบางทีอาจจะมีปุ๋ยหรือว่าสารเคมีหลงเหลืออยู่ค่ะ เสร็จแล้วก็เทใส่ตะกร้าที่มีรูพักไว้ให้สะเด็ดน้ำก่อนค่ะ จากนั้นก็จะเตรียมผ้าและก็ถาดเอาไว้ซับน้ำแบบนี้ค่ะ ถ้าหากไม่มีก็ใช้ทิชชู่ซับแทนได้นะคะ ซับให้แห้งเลยนะคะถ้าหากซับไม่แห้งก็จะมีเกล็ดน้ำแข็งบนตะไคร้เวลาเราไปแช่ช่องฟรีซค่ะก็จะทำให้ตะไคร้ช้ำได้นะคะ ค่ะพอซับน้ำเสร็จแล้วก็จะมาห่อด้วยกระดาษแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็นำใส่ลงไปในถุงพลาสติกค่ะวิธีห่อก็ไม่ต้องพิถีพิถันอะไรมากนะคะ สำหรับกระดาษจะใช้หนึ่งหรือสองชั้นก็ได้ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็จะใช้ถุงขนาด เจ็ดคูณเก้า นิ้วค่ะ ก็จะได้ตะไคร้สี่ห่อแบบนี้นะคะ แล้วก็นำหนังยางมารัดให้เรียบร้อยค่ะ ถ้าต้องการเก็บไว้ทานได้ข้ามปีก็สามารถเก็บไว้ในช่องฟรีซได้เลยนะคะ หรือว่าถ้าหากต้องการเก็บไว้ทานได้ประมาณ สองถึงสาม อาทิตย์หรือว่าถึงหนึ่งเดือนก็แช่ในช่องแช่ผักได้เลยค่ะ วิธีนี้ก็จะทำให้ตะไคร้ของเราไม่เหี่ยวแห้งเวลาทำกับข้าวก็จะได้เหมือนซื้อมาใหม่ๆเลยค่ะ ก็ลองไปทำวิธีนี้ดูนะคะ ค่ะเคล็ดลับดีๆแบบนี้บายช่องคำโตโตชาแนลขอบคุณสำหรับการติดตาม พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ดูคลิปจบแล้ว กดแชร์ กดไลค์ กด subscribe ให้เราด้วยนะ